Land Rover evoque ครับผมวันนี้ช่างชัยทำแอร์ไปครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ครับอุณหภูมินี่ครับผมโอ้เย็นเจี๊ยบ
เช่น ที่ได้รับ ผู้ประมูลเนี่ยแหละครับซึ่งก็เป็นสตาร์ทอัพ
หลักหน่วยครับผมนี่
กับทางธุรกิจไทยแล้วก็มีผลงานที่น่าพอใจ
อันนี้เปิดไว้ที่อุณหภูมิที่สิบแปดองศาครับ
ที่
ดูตัวนี้ครับนี่
ยอด
เย็นฉ่ำครับ
นะครับ
มามาดูอากาศข้างนอกกันครับ แดดจ้าๆครับผม มาดูอุณหภูมิน้ำข้างนอกกันครับตอนนี้ นี่ครับดีขึ้นมาแล้วครับ เย็นฉ่ำยังเป็นฝ้าจับอยู่เลยครับเนี่ย นี่ไอน้ำครับ นี่ตัวรถครับ น้ำแอร์ครับผมข้างล่าง โฉมหน้ารถครับผม Land Rover evoque ครับช่างชัยทำแอร์ไปครับผมนี่ เย็นฉ่ำ แดดจ้าๆครับผม จบหวานเจี๊ยบครับ รถอังกฤษแอร์ฉ่ำๆครับผมนี่มา ดูใหม่อีกทีนึงครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบกว่าครับ ดูกันได้ครับ ลงครับผมลงวบวบ ลงเรื่อยๆแล้วครับ แปดองศา นี่ครับดูครับอุณหภูมิข้างนอกครับผม บรรยากาศข้างนอกแดดจ้าๆครับ โอ้โหห้าองศาหกองศา เย็นครับผมแบบนี้เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำ ช่างชัยครับ